โอเค ใช้ได้ใส่ไม่ทันแล้วมึงอ่ะมึงใส่กูไม่ทันแล้วใช้ได
ฮัลโหลครับ
พี่ตีสวัสดีครับพี่พี่ตีครับ
้ ใช้ได้
เหี้ยเอ้ย
โอเคกูเอ๊ะรถที่อะไรจอดเทียบคนนี้วะโอเค
ครับ
ใช้ได้แล้วเอาเลยเอาเลยเอาเลยเต็มที่เลยเต็มที่เลย
พี่ตีทำอะไรพี่ ไม่น้องจะมารีลอดพี่
สสสวัสดีครั บ
โอ้ยไอ้ที่นี่ใครเนี่ยไอ้ที่นี่ใครอ่ะไอ้เวท
รีลอดก่อน แต่กูรีลอดก่อนนี่
เฮ้ยมึงใครเนี่ย
จะตาย
ไม่รู้พี่
พี่จุก
ครับพี่
โอ้โห
ครับ
มึงใครเนี่ย ฮะ
ผมผมผม
มึงชื่ออะไร
ผมชื่อเป็ดครับพี่ชื่อเป็ดครับชื่อเป็ด
เป็ด มึงอยู่แก๊งไหนเนี่ยเป็ด
ใช่ครับ อยู่มายาลามครับพี่
โอ้โห มีแต่ตัวท็อปท็อปทั้งนั้นเลยมายาลาบเนี่ย โอ้โหมึงรู้จักคนชื่อจุกปะวะ
จุจุไหนอะครับพี่
โอเคน่าจะไม่รู้ล่ะ กูจะบอกให้นั่นอ่ะ
ครับพี่
คือบรรพบุรุษของมึง
ใช่เหรอพี่
ใช่ ถ้ามึงว่างอ่ะมึง
เขาคือใครอะครับพี่
เออมึงไม่ต้องรู้หรอกว่าเขาคือใครอ่ะไว้มึงเห็นคนชื่อจุกอ่ะ มึงเห็นเอาแค่ว่ามึงเห็นมึงไม่ต้องรู้จักชื่อก็ได้ถ้ามึงเห็นมึงจะรู้เลยว่าเขาคือบรรพบุรุษของมึง
ได้ได้ครับพี่
โอเคนะ
โอเคครับพี่
โอเคโอเค
ครับ
แม่งกูจะเจอเพชรสักหน่อยละไอ้เหี้ย มึงว่ามันเป็นเพชรปะล่ะ มันเป็นเพชร
ใช่ผมว่า
ไม่เล่นเลยเลยอ่ะ
ใช่
ลองให้ลุงเจอดิ
เรามีแก๊งแล้วไง
เข้าเลย อ๋อ
อ๋อ
มีแกนั้นเราสนได้เหรอพี่
มีแก๊งมันมีแก๊งแล้วไอ้พวกนี้มันเป็นแก๊งสมทบเว้ย
ไหน
ถ้ามึงไปเอามันย้ายมาอยู่แก๊งเท่ากับว่ามันต้องโดนปลดวลิตใช่ปะ
เอามันมามากับแก๊งใช่ป่ะพี่ตอนมันเข้ามา
ใช่ใช่ ใช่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 มันแก๊งสมทบอะสมทบอะคำว่าสมทบอะเออ
อืมอืม
แล้วมันต้องใช้ชีวิตนานแค่ไหนคำว่าสมทบถึงจะหายไป
ใช้ชีวิตนานแค่ไหนคำว่าสมทบจะไม่มีละไม่มีละอันนี้ต่ออยู่นานจนจนถ้าจนออกแก๊งหรือว่าอะไรก็ต้องปลดวลิต
ก็คือถ้าอ๋อ
ตอนแรกมันมีอะแบบอยู่เกินสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยไงแล้วประพฤติดีตลอดอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมแต่ตอนนี้เหมือนว่าถ้าที่ฟังหัวหน้าแก๊งมานะพี่ไปคุยกับหัวหน้าแก๊งให้มายาลาบมาไง
เออ
มันบอกว่าปลดได้เลย
นี่นี่ก็เพชรเนี่ยนะ
เพี้ยเที่ยอะไรวะ มึงทำอะไรกันวะกูถามหน่อยวันๆอะวันๆมึงสองคนทำอะไรกันอะ
เช็คอินทุกวันเลย ทำงานเนี่ยพี่ฟาร์มมาเนี่ย
โอ้โหทำงานเลย
หลังคนหลังแข่งเลย
ฟาร์ม ฟาร์มอะไรอะ
กำลังทำแคปซูลไปทำยาอยู่ครับ
หรอ
ตำรวจลงอะดิ
โดนตำรวจลง
ใช่แต่แต่ไม่ได้ลงว่าผมนะลงใครมาไม่รู้เมื่อกี้เนี่ยก็เลยยังไม่ได้ไป
เอาก็เลยมารอ
ใช่
ไม่หาทำงานสุจริตบ้างวะไปทำงานแบบทุจริตเออเป็นคนไม่ดีซะอีก
โอ้ปีนเกาะทั้งวันแล้วพี่
อืม
งานพวกเองพี่ทำมาหมดแล้วน้องไอ้เหี้ย อะไรที่ไม่เลิกได้ก็เลิกเถอะที่มันส่งผลต่อสังคมอ่ะมึงไปขายยาคนก็ติดยางอมแงม
นะช่วงนี้
พี่นี่ช่วงนี้ซื้อเรือตกปลาทุกคนแบบทุกวันทุกวันแล้ว เนี่ย
แต่ปลาเขาไปยังตกไม่ได้ไหมเหรอพี่
ตกไม่ได้อะไรตกได้ทำไมตกไม่ได้
ใช่เหรอในทะเลตกไม่ได้ไม่ใช่ไง
ตกได้
เปิดแล้วเหรอ
เปิด
เอาดี
ใครบอกมึงว่าไม่เปิด
นี่เขาเปิดเปิดปิดปิดเดี๋ยวบั๊กเดี๋ยวเดี๋ยวหายอะไรก็ไม่รู้อะ
ไม่มีไม่มีไม่มี อ่าขอสู้ๆแล้วกัน
ครับพี่
เช่นกันไหม
เออ หาเงินส่ง ส่งเงินประมูลอ่ะประมูลรถอ่ะ
โอ้โห สามวันสามแสน ได้อยู่ เลี้ยงหมูแล้วกัน
ค่ารับสามแสนเหรอค่ารับสามแสนเหรอ
น่าจะห้าแสนป่ะพี่
ไม่รู้อ่ะ
แม่แก่แล้วพัง
โอเคเดี๋ยวนะน้องพี่ไปก่อนตกปลาก่อน
เดี๋ยวครับ
เจอกันพี่
เจอกันเจอกัน
ตกปลาคนเดียวป่ะพี่
เออคนเดียวดิไอ้เหี้ย
อ๋อโอเคครับ
ไม่กูมีกับใครอ่ะไม่มีหรอก
โอเคโอเค
โอเค
แล้วทำอะไรอ่ะ
ปกป้องเธออยู่ตรงนี้ป้าดับ ไม่ต้องห่วงป้าดับ
ผมก็ไม่ค่อยค่ะ
พี่ตีมีเรื่องพี่ข้างหน้า มันเอาน้องมันเอาไอ้แจ็คพี่
เหี้ยตัวแข็งปักเลย
แล้วมึงปล้นกันกลางนี่เลยเหรอกูถามจริง
เฮ้ย ร้อย
โง่ไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยตัวโง่เลย
เอาแล้วตัวมันหายไปไหนวะ
ปล้นมันดีสัตว์ปล้นมันดี
เห็นตัว
อะไรแล้วขับรถกับรถบรรทุกมาเลยไง
เปล่าครับ มากางรถให้ประชาชนครับ แล้วก็ได้ยินเสียงแทงพอดีไง
รองเท้าเห็นไหมเนี่ย
เป็นไงพี่เป็นไงพี่ของจริงปะ
ตี อีโมแล้วไม่ใช่หรอพี่ตีตัวบั๊ก
ตัวบั๊กเข้าคุกไงมันกลับคุกเปล่า
ไม่มันกลับมาพูดแล้วว่ามันกลับมาพูดแล้วว่า
แกมาแกมาแกมาขับ
มึงไม่ด่ามันดิมึงไม่ด่ามันดิ
เบนซ์ พี่เบนซ์ อยู่ไหนวะพี่
ตัว บั๊กเหรอ
บั๊กนี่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 
เฮ้ยตัวมึงบั๊กหรือเปล่าเฮ้ยตัวมึงบั๊กปะเนี่ย เฮ้ยตัวมึงบั๊กเปล่า ไอ้มึงโดนอีโมแล้วนะเว้ย ตัวมึงบั๊กเปล่าตัวมึงบั๊กหรือเปล่า
ยังไม่เห็นโดนแทงเลยนะครับ
ตัวมึงบั๊กลงมาดิลงมาดิลงมาเช็คดิ
เออเช็คดิ เนี่ย
ตัวมึงบั๊กนี่คุยโมให้ดู ดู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 เนี่ยมันไม่ตายมันไม่ตาย
เอาทำไง
มึงต้องเข้าใหม่เร็วๆเลยเอาเข้าใหม่เลย
โอ้ ไปออกเข้าใหม่ที่อื่นแล้วกันไปละ
ที่นี่แหละที่นี่แหละสัตว์
ไม่เอาดิกูก็ตายดิ
เอาอะไรอ่ะก็มึงตายแล้ว
กู ไอ้เหี้ยนี่มันโดนใบแล้วมัน
เหี้ยนี่มันหลุด
เออมันโดนใบแล้วมันไม่เข็ดเหรอวะ
ไอ้เหี้ยนี่ไม่มีความเลียวส้นตีนเหี้ยอะไรเลย เหี้ย
โคตรเกรียนอ่ะ
โคตรเหี้ยเลยสัตว์
เกรียนจัด
ไอ้เหี้ย
ไปแล้วของมันแล้วไปไหนละ
ไม่ต้อง
ตีโมแล้วด้วยเมื่อกี้
เออ
ไม่ไม่บอกว่าตายแล้ว
กูก็
อนิโมเลยไงเอติโมเลยป่ะ ผมนึกว่าติดคุกพี่ตอนแรกอ่ะ
เออครูเกี้ยวติดคุกเหมือนกันแล้วมันบอกตำรวจว่า เนี่ยครับผมโดนปล้นผมโดนปล้นเอาอยู่นี่ปะเนี่ยเอาไม่ใช่
ใช่ป่ะพี่
ไม่ใช่
ไม่ออกเข้าใหม่ด้วยโคตรเหี้ยเลยอ่ะดูดิดูสันดานมันดิ
ออกแล้วหรือเปล่ากำลังมาเปล่า
มันไปออกที่อื่นไง
โคตรเกรียนอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ กูไม่จบกับแม่งอ่ะไอ้เหี้ยกูจะข้ามเรื่อยๆอ่ะ
เจอมาเทื่อมันอย่างเดียวพี่
ใช่กูจะกระทืบมันกูจะใส่หน้ากากแล้วกูข้ามไปเดียว
อะวะเอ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 ะเหรอ
เออกูจะข้ามไปเดียวอ่ะ
คือผมตีเข้าหัวประมาณสิบสามรอบอ่ะพี่ มันไม่ตายอ่ะ
กูเห็นว่าเออมึงโดนมันยิงง่ายๆเลยเหรอวะไอ้เหี้ยมึงไปตีตรงนั้นอ่ะ ไอ้เหี้ยไม่จบสักที เอ้ย ชีวิตเอ้ย
ไอ้เหี้ยแล้วมันไม่เข้ามันจะมาอยู่มันนะพี่ต้องมานะตามหลักอ่ะ
เอ้ยมันต้องเข้ามาให้โดนเราไอ้นี่นะ เรานี่เอามันไปแล้วอ่ะ
ต้องต่อมาตรงนี้พี่ตามหลักอ่ะ
ฮัลโหลครับน้องผม
ฮัลโหลครับพี่อาติครับ
พี่มีกาแฟกินเลยครับแล้วพี่กำลังจะตายในสามสอง
พี่ พี่อาติอยู่เดี๋ยวให้พี่ตีเพิ่งตายครับพี่ตีอยู่ไหนคะ
กระดาษกลางครับ
ไปค่ะ อยู่ตรงไหนครับ
ตรงกระดาษกลางครับพี่ยืนอยู่ครับหนูอยู่ไหนอ่ะโอเคเห็นละ
อยู่กระดาษกลาง
นี่ครับอยู่นี่ครับ
พี่อาติเลขอะไรครับ
เลขหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดครับ
เดี๋ยวบงไปทำเนื้อมาให้นะคะ
ครับพี่ไม่มีเนื้อกินเลย แล้วพี่ก็จะไปตกปลาด้วยโดยที่แบบไม่มีเนื้อ
งั้นพี่อาตินะตรงนี้แป๊บเดี๋ยวเอาหนูหนูจะหนูมา
เดี๋ยวเอาหนูอะไรวะน่ะ โอ้โห เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี นะครับ
อ๋อ
เอฟ ซี หนูไม่กลืน
ปล้นกันมาใช่ไหม
เอฟ ซี หนูไม่กลืนได้ไหมคะ
อ่ะอันนี้คือแก๊งปล้นใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับแต่ เอฟ ซี ครับ
ใส่หน้ากากกันปะครบใช่
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี
อ่าไม่มีครับแต่ว่าพี่ทำอยู่เรื่อยๆนะ
ว่าถ้าหนูไปหาซื้อเขาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพี่
ไม่เดี๋ยวจะหนูไปทำให้ครับแต่ว่าเดี๋ยวพี่อาตี๋จะไปตกปลาเดี๋ยวพี่อาตี๋ไม่มีเนื้อ
ไม่มีไม่เป็นไรแต่พี่กินแล้วไงมันเต็มอยู่ตอนนี้น่าจะทันแหละ
งั้นพี่อาตี๋เอามาม่าไหม
เอา
มีมาม่า
เอามาม่าก็ได้
พี่อาตี๋เรียกอะไรครับ
หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดครับ
อ่าโทษทีนะครับพี่ชาย
ตื่นมาขอฟังจุดได้ไหมครับได้ครับ
พี่ชายครับ
นะครับ
เดี๋ยวหนูทำให้นะคะ
ครับขอบคุณครับ แล้วนี้ไป
พี่อาตี๋ว่ายน้ำไปตกปลาได้ไหมเปิดน่าจะเปิดร้านอยู่ครับหนูเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลย ไม่แน่ใจเหมือนกัน ขอถามแป๊บ
กลัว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 มันกลัวอุ้มพี่ได้ปะกลัวพี่ขออาบน้ำนึงกลัว
ฮัลโหลโง่เปิดร้านที่ไหน เปิดร้านที่ไหนครับ
ไอ้กลัวไปเลยกว่า
ที่ไหนนะ
มันไปเลยกว่า
อะไรธนา
เด็กนั่นน่ะ
ขาดสามร้อยถุงได้ได้แคปได้จะได้
อ๋อโอเคครับ
easy ห้าร้อยอัน easy ห้าร้อยอันเอา
ไปกบเปิดอยู่กะลาดครับพี่อา
เอาไป ตัวขาย
ติแต่ว่าไม่แน่ใจว่ากะลาดไหน
ตลาดไหนแล้วหนูไม่ถามว่าเขาตลาดไหนอะ
บอกเงาบอกว่าไปกบเปิดอะ
ที่ไหนเปโกะอะ
หนูขอถามไปกบ
อ๋อครับที่ว่าเอเลี่ยนครับ
ได้เฉย
ไปกบน่าจะอันนี้ไปแล้วค่ะพี่ตี
ฮะอะไรนะ
หายไปเลย
เปโกะหายไปเลย
หนู ทักหนูทักไปไม่ตอบใช่น่าจะ
แล้วเขาคงไม่นี่แล้วล่ะ
ลงกระชากหรือเปล่า หนูว่าน่าจะเข้ามานะ
ไงคุณลุง
ทำอะไรอยู่
อันนี้เป็นลุงหนูเหรอ น้องบงบงคนเนี้ย
ไม่ไม่ใช่ครับ
ไม่ไม่ใช่ครับ
ครับ
นี่ผมรู้จัก
หาโง่
จากจากคุณโง่ครับ
ครับ
อ๋อ
เคยขายกาแฟด้วยกัน
แล้วเป็นอะไร
เมื่อกี้เห็นพี่ชัยครับว่าครับ
แล้วแล้วเป็นอ๋อก็ก็อ๋อไม่ได้เขาน้องแค่น้องโบงมาติดต่อซื้อเนื้อเฉยๆใช่ไหม
ใช่ใช่เออ
ครับ
คือพอดีผม
หนูถามทุกคนเลย
ผมทำเนื้ออยู่เรื่อยๆครับ ถ้าอยากจะซื้อเนื้อก็บอกครับผมผมขายให้เยอะเลย
หนูซื้อสักสิบตันได้ไหมคะ
เอาหมายถึงชุดชุดหนึ่งครึ่งหนึ่งอะนะสิบชุด
ไม่ครับหมายถึงสิบตันอะ
ดัด
อยากได้เนื้อสิบตัน
ไม่
โอ้เดี๋ยวมันจะไม่ดีต่อสุขภาพหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะจะเก็บไว้เลี้ยงพี่อาตี๋
โอ้ยคู่นี้หวานชื่นนะครับ เนี่ยเป็นอะไรกันหรือเปล่าครับสองคน
ฮะ
เป็นผู้จัดการค่ะเป็นผู้จัดการ
อ๋ออ๋ออันนี้ผู้จัดการเหรอ
กูเป็นหัวหน้าเขา
พอดี
ยี่นี่ตบ
อ๋อเออ
นับถือ
ใจเย็นครับใจเย็น
นับถือเหมือนพ่อเลยค่ะ
อ๋อนี่นี่นี่พี่ชายที่คุณเขาบอกว่าเป็นผู้จัดการเหรอครับเนี่ย
เออ
พอดีพอดีผมบอกว่าจะไปอยากเห็นรายได้ดีอยากจะไปเป็นซุนซุนเอ้ยซุนทุยไอ้นะ
ซุนหวย
เอ้ยหุ้นส่วนเออ
อ๋อ ซุนหวน
ใช่ หุ้นส่วนใช่ถูกต้องนะครับเราจะมีที่ว่างให้กับเออ
ไม่มีหรอครับหุ้นส่วนอ่ะอืม
โอ้
เพราะว่า
แต่รายได้มันดีมากเลยนะ
ไม่ได้กำไรครับถามน้องบงบงก็ได้
อะไรครับ ได้กำไรเป็นรอยยิ้มก็ยังโอเคครับผม
ว้ายไม่อยากมาอวดตัวแบบนี้เลยว่ะเยี่ยนี่
ไม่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 ผมไม่ได้
มึงมี เงินจ่ายน้องก็เหรอ
รวย
สวัสดีครับพี่ชายตีสวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีเมอร์
ทำอะไรอะพี่
มึงทำเยี่ยอะไรบ้างเป็นเยี่ยอะไรเนี่ยอืมแล้วลูกพี่ไปไหนตั้มอ่ะ
พี่นอนแล้วพี่เอาทิ้งเลยนอน
แล้วมึงไม่นอนอ่ะ
ผมก็นอนแล้ว ผมเข้ามา
หน้ามึงนี่บวมจริงๆนะไอ้เหี้ย
เอ้า
ไอ้เมอร์มึงว่า
ไปแล้วพี่เหมือนจะมีศึกใหญ่
อ่าโอเค ไปเถอะไปดิไปดิก็ไปดิ
พี่ชาย
มาหาหน่อย
ตอนแรก
โน้มาหา
ตกใจนึกว่าเรียกชื่อผมสิ
ทำไมวะมึงชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเมอร์เหมือนกันครับ ชื่อเมอร์เหมือนกัน
ใช่เหรอ
เมอร์เฉยๆใช่ครับ
อันนั้นชื่อซัมเมอร์
อ่าใช่ผมผมเคยถามเขาเรื่องเออซื้อเนื้อเหมือนกันนี่แหละใช่ใช่
น้อง
ก็ตกใจนึกว่า
น้องน้องผมครับเอากาแฟให้คนนี้หน่อยครับ
รู้ได้ชื่อได้ไง
คนนี้เขาหิวกาแฟ
ที่เรียกอะไรคะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่หนู
ได้พี่ได้ครับ
พี่บีรอแป๊บ
เขาบอกเขาเรียกว่าเขาเรียกมึงว่าหมีเหม็นน่ะ
เท่าไหร่ครับพี่
น้องเขาเรียกมึงว่าหมีเหม็น
ไม่รู้อ่ะพี่
พี่หมีเหม็น
ผมเห็นอย่างเดียวเลยผมผมเห็นอย่างเดียวเลย
ครับพี่
ชื่อเฮี้ยมากเลย
ทำเนื้อขายแล้วครับรวยนะมองว่า